เช้ามื้อนี้ก็ตื่นสายเนาะจ้าตื่นเกือบหกโมงเช้าเลยนะคะ ทุกคนลืมตั้งนาฬิกาปลุกเนาะจ้าปกติถ้าเมื่อนอนบ้านเนาะจ้าปุ๋ยจะตั้งนาฬิกาปลุกไว้หกโมงเช้านะคะ แต่ว่ามื้อนี้มานอนนาเนาะจ้าลืมตั้งนาฬิกาปลุกบัดทีนี้นาฬิกาก็จะปลุกหกโมงพู้นแล้วจ้าใครแน่แต่ว่าหูเมื่อก่อนนะคะ ตื่นขึ้นมาก็จะฟ้าวดังไฟนึ่งข้าวเลยเนาะจ้าย้านบ่ทันบักหลายดีเฮาไปโรงเรียนนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนเนาะจ้าบางมื้อก็ฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ บางมื้อก็ค่ำๆจั่งมาเนาะจ้า มื้อนี้มาข้าวบ่หลายเนาะจ้าเนื่องจากว่าข้าวเย็นยังหลายอยู่นะคะ ทุกคนเฮาก็จะจกข้าวเย็นใส่จนเบิดเลยนะคะซ้ำสิจกใส่เบิดนี่ก็บ่แม่นพูนหวดพู้นล่ะจ้าบางคนก็ถามว่านึ่งข้าวหลายปานนี้กินเบิดอยู่บ่กินบ่เบิดก็เอาไว้ท่าอุ่นอีกแบบนี้แหละค่ะทุกคนเฮือนปุ๋ยอยู่กันทั้งเบิดหกคนเนาะค่ะบางมื้อก็มีหลานมากินข้าวนำเนาะจ้าหลานสองคนนะคะ
นี่นะคะทุกคนบรรยากาศยามเช้าของวันนี้ค่ะตกหนักมากๆ
เช้ามื้อนี้ฝนตกหนักแต่เช้าเลยเนาะจ้าก่อนที่เด็กน้อยจะไปโรงเรียนนะคะ ฝนตกได้จักคราวหนึ่งเนาะจ้าฝนกลายไปแล้วพระอาทิตย์ก็ขึ้นแบบนี้เลยนะคะปุ๋ยก็ว่าอยู่จ้าเพราะว่ายามเช้าๆว่างหันนะคะน้ำหมอกมันลงเนาะจ้าจั่งใดก็แดดแท้ๆมื้อนี้แดดออกก็ดีคือกันจ้ามื้อนี้จะได้ซักเสื้อผ้านะคะ บักหลายดีตื่นขึ้นมาแล้วก็บ่ซื่นบ่สันค่ะทุกคนตื่นมาก็เป็นอย่างที่เห็นเลยนะคะง่วงเหงาหาวนอนเนาะจ้ามาอ้อนแม่อยู่แบบนี้นะคะ มีลูกบ้านใดเป็นแบบนี้อยู่บ่จ้าแฮงใหญ่เท่าใดก็แฮงแต่กลับไปเป็นเด็กน้อยนะคะ แต่ว่าคนเป็นแม่แบบปุ๋ยนี่ก็ต้องยอมให้เขาอ้อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าอีกบ่โดนพอเขาใหญ่ขึ้นมานะคะจักเขาสิเป็นจั่งใดค่ะทุกคนค่ะจักเขาสิให้เฮากอดจักเขาสิให้เฮาหอมหรือบ่ตอนนี้บักหลาเฮาก็อายุเจ็ดขวบแล้วเนาะจ้าขึ้นปหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้สิใหญ่กว่าแม่แล้วค่ะทุกคนกินหลายค่ะขนาดกินตั้งแต่แนวบ่มีประโยชน์เนาะจ้ากินข้าวก็หลายค่ะลางมื้อนะคะก็เบิ่งติล่ะจ้ามีแต่ใหญ่ออกข้างไปหน้าช่วงนี้ปุ๋ยเองปุ๋ยก็จักสิถ่ายอิหยังมาให้ทุกคนได้เบิ่งค่ะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็ซ้ำๆเดิมๆเนาะค่ะย้านทุกคนเบื่อนะคะ บรรยากาศก็เก่าๆเดิมๆค่ะช่วงนี้ปุ๋ยเองปุ๋ยก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำค่ะทุกคนเมนูกับข้าวส่วนมากแล้วก็จะเป็นเมนูกับข้าวง่ายๆเนาะจ้าปุ๋ยก็เลยบ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่งนะคะเมนูกับข้าวเช้าบักหลาก็ง่ายๆเนาะจ้ากินข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยก็แต่งตัวไปโรงเรียนนะคะช่วงนี้ป้าป๋าเพิ่นอยู่เนาะจ้าก็เลยให้ป้าป๋าเพิ่นมารับค่ะปุ๋ยก็สำบายแน่ค่ะบ่ได้ไปส่งยามเช้าแต่ว่ามันก็สิเป็นแปลกๆแน่อยู่เด้ค่ะปกติเคยได้ไปส่งลูกยามเช้าทุกมื้อค่ะสิ้นเดือนแล้วเนาะจ้าก็เลยมาชำระหนี้สินตามกฎหมายนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วก็พาคุณตาหลวงมาซื้อรองเท้าใหม่เนาะค่ะแล้วก็มาซื้อเสื้อใหม่พร้อมนะคะ เพิ่นอยากจะได้เสื้อสีดำเนาะจ้าเอาไว้ถ้าใส่ไปงานศพจั่งซี้นะค่ะทุกคนคุณตาเพิ่นก็บ่ทันได้มีอยู่ว่าไปแล้วปุ๋ยก็บ่เคยได้พาคุณตาออกไปช้อปปิ้งข้างนอกจักเทื่อเลยนะคะ ส่วนมากแล้วเนาะจ้าไปตลาดเจ้าของก็จะไปคนเดียวเนาะจ้าส่วนคุณตาคุณยายเนาะจ้าส่วนมากแล้วเพิ่นก็บ่ค่อยได้ออกไปไสอยู่แล้วนะคะญ้อนหยังญ้อนว่าบ่มีเงินเนาะจ้าเอาเงินให้เพิ่นก็แพงไว้นะคะหนี้ก็หลายหลายดอกค่ะทุกคนก็จักว่าแม่นยามใดสิเบิดหนี้เบิดสินเนาะจ้าปุ๋ยเองปุ๋ยก็ยังมีงวดรถอยู่นะคะงวดรถเหลืออีกบ่หลายแล้วล่ะค่ะทุกคนเหลืออีกหกเดือนเนาะจ้าก็ใกล้จะเป็นไทยแล้วก็หวังว่างวดรถเบิดเนาะจ้าเฮาจั่งสิได้ทยอยเก็บเงินเอามาไว้ใช้หนี้ใช้สินต่อนะคะ หลังจากเดือนที่แล้วที่ปุ๋ยหลุดเป้าหมายไปเนาะค่ะตั้งใจว่าจะลงคลิปแบบคักๆเนาะจ้าบัดที่นี้นะคะ มันมีธุระทุลังหลายอย่างเนาะจ้าปุ๋ยก็เลยบ่ได้ลงคลิปปานใดเดือนนี้ปุ๋ยก็เลยว่าปุ๋ยจะตั้งเป้าหมายใหม่ค่ะทุกคนว่าจะขยันลงคลิปให้มันได้มากกว่านี้เนาะจ้าสิ่งหนึ่งที่ปุ๋ยตั้งใจไว้นั่นก็คืออยากจะเอาใบหน้าออกมาจากธนาคารให้พ่อกับแม่ให้ได้ค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยนำแน่เด้อจ้า พอหลังจากพาคุณตาไปเฮ็ดธุระกลับมาแล้วเนาะจ้าก็พาเด็กน้อยมาหาถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์นะคะ ทุกคนเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงออกนำค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ ว่าเด็กน้อยนี่ม่วนคักขนาดเลยล่ะจ้าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ปุ้ยก็คงต้องขอลาไปด้วยคลิปของเด็กน้อยกันแล้วกันนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปุ้ยในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยัง ถูกผู้สาวถิ้มมาบ่
อืม
ต่อไปนี้หัดเบิ่งหนังผีดู๋ดู๋แหน่เด้อ
เป็นหยังล่ะ
มันค่อยสิบ่ถูกหลอก
เฮ้ย